ค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูจะสอนการใช้ โปรแกรม photopea นะคะ ในกรณีที่นักเรียนไม่มีโปรแกรม Photoshop ที่บ้านเนาะให้นักเรียน search คำว่า photopea นะคะอันนี้ทำผ่านโทรศัพท์นะคะ หรือ ถ้านักเรียนใช้คอมพิวเตอร์แล้วนักเรียนดาวน์โหลดโปรแกรม Photoshop ไม่ได้จริงๆนักเรียนก็เข้าเว็บไซต์นี้เลยนะคะ search คำว่า photopea เสร็จเรียบร้อยนะคะมันจะเจอคำว่า http colon www photopea dot com หนูก็คลิกเข้าไป พอเราเปิดโปรแกรม ตัวเว็บไซต์ photopea ขึ้นมานะคะถ้า มันเป็นภาษาไทยก็เลือกคำว่าโครงการใหม่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้จะเป็นคำว่า new project นะคะนักเรียนก็ดูตำแหน่ง เสร็จเรียบร้อยสังเกตว่า เมาส์ตรงนี้นะคะ มันแบบโดนเลือกไหมเนาะปุ่มแรกตรงนี้นะคะลูกศรตรงนี้ต้องเอาเมาส์คลิกให้เป็นสีดำให้เห็นชัดเจนแล้วก็ตรงคำว่าเลือกอัตโนมัติตรงนี้นะคะมีเครื่องหมายถูกหรือยังถ้าภาษาอังกฤษจะเป็น Auto Select เนาะแล้วก็ตรง Show Transform Control ตรงนี้นะคะนักเรียนก็ต้องติ๊กเลือกด้วย เพราะนั้นก็เช็คเวลาทำอะไรก็ตามในส่วนของโปรแกรม Photoshop นะคะ ตำแหน่งนี้เนาะเคลื่อนย้ายเนี่ยต้องคลิกแล้วก็ เลือกอัตโนมัติกับ Transform Control เนี่ยเราต้องเลือกอยู่แล้ว พอเราเช็คว่าทั้งสามตำแหน่งนี้มันโดนเลือกแล้วเรียบร้อยให้นักเรียนกดคำว่าโครงการใหม่ นะคะโครงการใหม่ในส่วนของโครงการใหม่เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะภาพแรกที่เราจะสร้างเนี่ยนักเรียนสังเกตเนาะดูจากดูจากภาพนี้ของครูนะคะอันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเราที่เราจะทำณภาพแรกที่เราสร้างจาก Photoshop เนี่ยนะคะตำแหน่งก็คือภาพแบนเนอร์ขนาดคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กับ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็คือ width นะคะส่วน สองร้อยห้าสิบ ก็คือ height คือความสูงเนาะภาพแบนเนอร์เนี่ยคืองานแรกเพราะฉะนั้นครูจะลองทำเฉพาะภาพนี้ให้ดูก่อน ส่วนภาพอื่นๆนักเรียนก็ไปดูขนาดแล้วก็ทำตามนะคะแล้วก็ออกแบบเอาเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยอ่ะตรงนี้นะคะเราทำภาพแบนเนอร์นักเรียนก็ตั้งชื่อว่าแบนเนอร์เลยก็ได้นะคะ แบนเนอร์ ขนาดความกว้างตรงนี้เราใช้เป็นหนึ่งศูนย์สองสี่ด้านหลังต้องเป็นคำว่าพิกเซลนะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนก็ดูสะกดให้ตรงเนาะความสูงก็คือ height ที่ครูบอกเมื่อกี้ใช้สองร้อยห้าสิบนะคะพื้นหลังก็คือ background content ตรงนี้เลือกเป็นโปร่งใสเนาะถ้าเป็นภาษาไทยถ้าภาษาอังกฤษใช้เป็น transparent นะคะพอนักเรียนปรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ด้วยกันนักเรียนกดคำว่าสร้าง พอเราเปิดสร้างขึ้นมาปุ๊บเราจะได้ขนาดที่เราจะทำแบนเนอร์คือภาพแรกของเรา เพราะนั้นเนี่ยก่อนที่นักเรียนจะ จะทำขั้นตอนถัดไปนะคะ นักเรียนลอง search ภาพเนาะ search ภาพที่เราต้องการสมมติทำเรื่องอะไรเว็บไซต์ที่ครูให้นักเรียนคิดหัวข้อค่ะ นักเรียนก็หารูปภาพเก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียนหรือ เครื่องคอมของเรียนโน้ตบุ๊กนักเรียนนะคะ หาเป็นรูปภาพ ที่เราสามารถที่จะ เอามาทำข้อมูลในการสร้างเว็บไซต์ได้นะคะ หา คลิกขวานะคะ เวลาที่ save รูป หรือถ้าเป็นโทรศัพท์น่าจะกดแช่แล้วมันจะมีคำว่าบันทึกรูปภาพ หนูก็บันทึกรูปภาพใส่โทรศัพท์ของตัวเอง เพื่อที่เราจะเอามาใช้ตัดได้เนาะ ก็บันทึกไปอ่ะนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะคะ สร้างโฟลเดอร์ที่เดสก์ท็อปอ่ะ ก็เลือกภาพ double click เข้าไปนะคะ เวลา save ไฟล์รูปภาพที่เราจะ save ได้นามสกุลตรงนี้เนาะตรง save type เนี่ยจะเป็น JPEG GIF พี เอ็น จี แล้วก็ บี เอ็ม พี นะคะ ที่เราสามารถตัดได้นักเรียนก็ดูนิดนึงเนาะเวลา save ว่าตรงนี้มันใช่ทั้งสี่นามสกุลที่ครูบอกไหม นะคะ ถ้าใช่ทั้งสี่นามสกุลกด save อ่ะก็หาภาพที่เราคิดว่ามันสวยแล้วเราจะเอาไปใช้ นะคะในการสร้างเว็บของเราได้นะคะ อ่ะก็ save ไปสัก เกือบสิบรูปอะนะคะเผื่อเราไปเลือกใช้เนาะบางบางภาพมันอาจจะใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะคะยกตัวอย่างหนูก็ save ไปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยกลับมาที่เว็บ photopea ของเรานะคะเราก็จะเปิดภาพที่เรา save ขึ้นมาโดยการเข้าที่ไฟล์นะคะ แล้วเลือกเปิด อ่ะก็หาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเอาไว้หรือในเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียน เปิดขึ้นมาทีละภาพนะคะคราวนี้เวลาตัดเครื่องมือที่ใช้ตัดนับมาค่ะตัวที่สองจากซ้าย แบบนี้ก็ได้เนาะสี่เหลี่ยมวงกลมก็ได้ หรือจะใช้เป็นแบบฟิสเนี่ยแบบเลือกวัตถุก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะเลือกเนาะ ใช้เป็นเลือกอย่างเร็วก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เลือกอย่างเร็ว กดผู้การกดตรงนี้เนาะโหมดเนี่ยให้เลือกเป็นเครื่องหมายบวกบวกคือเลือกนะคะ ถ้าลบก็คือสิ่งเราจะไม่เอาเพราะนั้นเราเลือกบวกนะคะ กดบวกไปแล้วเอาก็เอามือเนี่ยเลือกนะคะ บริเวณที่เราจะใช้สมมติครูจะเอาแค่จานกับเค้กครูก็กดเลือกไป ถ้ามันเลยกดลบค่ะ แล้วดึงมันขึ้นมานะคะ ดึงเอามือเลือกเลือกดีๆเนาะคลิกดีๆนะคะ แล้วกดบวก อ่ะเลือกไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยกดลูกศรนะคะ เอาเมาส์มาชี้ลูกศรรูปแรก คราวนี้เราจะ copy รูปเนี้ยนะคะ ไปวางในงานของเราเนี่ย คือให้เข้าเมนูแก้ไขเลือกคัดลอกนะคะ แล้วนักเรียนก็มาคลิกงานที่เป็นตารางลายสกอตตรงนี้เลือกแก้ไข แล้วก็เลือกวางนะคะ แปะก็ได้ค่ะ แปะไปนะคะ ลูกศรดังนี้สามารถที่จะย่อได้นะคะ ว่าเราจะเอารูปเราไว้ตำแหน่งไหนมุมไหน แบบนี้นะคะ กดลูกศรที่ตัวซ้าย move to จริงๆ คือเราเรียกว่า move to นะคะคำว่าเคลื่อนย้ายนะคลิกหนึ่งครั้ง รูปนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วนักเรียนก็ปิดมันออกไปค่ะ อย่าลืมเนาะว่าว่างานเราเนี่ยมันจะต้องมีแค่นี้อย่างเดียวอย่าไปเผลอปิด หนูก็เปิดไฟล์ภาพขึ้นมาใหม่ นะคะ ก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะตัดภาพแนวไหน เช่นเอาสี่เหลี่ยมบ้างนะคะ นักเรียนก็เลือกตัดไป เข้าเหมือนเดิม อย่าลืมเนาะเมาส์อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ move to แก้ไข นะคะ แล้วเลือกคัดลอก แล้วมาคลิกที่ภาพเดิมของเราเลือกแก้ไขแล้วก็เลือกแปะหรือวางนะคะ Ctrl V อ่าเป็นแบบนี้สังเกตว่าถ้าภาพมันทับกันแบบนี้ใช้วิธีการสลับ layer layer อยู่ตรงนี้นะคะ layer หนึ่ง layer สอง background เนี่ย เราต้องการให้ layer ไหนอยู่ด้านล่าง หนูก็คลิกซ้ายหรือเอามือเนี่ยจิ้มค้างย้ายมันลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการสลับ layer อ่ะภาพนี้ไม่ใช้แล้วก็ปิดกดตกลงนะคะ ก็ไฟล์เปิดภาพขึ้นมาใหม่ อ่ะแบบนี้เนาะตัดรูปก็แล้วแต่นักเรียนอาจจะตัดเป็นวงกลมหรือใช้แปรงอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเนาะกดก็เลือกตรงไหนเลือกคือจิ้มตรงนั้นก่อนนะคะ จิ้มไป แบบนี้กด move to แก้ไข นะคะ คัดลอกแล้วก็มาแบนเนอร์แก้ไขแล้วก็แปะหรือ Ctrl V นะคะ ย่อเวลาย่อย่อที่มุมนักเรียนก็วางภาพเนี้ยไปออกแบบให้มันสวยนะคะ สมมุติว่ามันสวยแล้วอ่านักเรียนก็จัดวางตำแหน่งเนาะวางให้มันสวยๆเลยนะคะ ใช้หลายๆรูป สมมติว่ามันสวยแล้วเนี่ยให้นักเรียนเลือกตัว T นะคะ ตัว T ตรงนี้เพื่อที่เราจะพิมพ์ข้อความ พอเลือกตัว T แล้วให้กดที่เมนูของตัว T ข้างบนตรงนี้นะคะ กดลูกศรลงมาเลือกชนิดของฟอนต์ที่เราจะใช้กับงานนี้นะคะ จะใช้ฟอนต์ไหนก็เลือกนะคะ เสร็จเรียบร้อยมาปรับขนาดตรงนี้ใช้เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็กดลูกศรทีนึงแบบนี้ สีจะอยู่ในช่องสีดำๆตรงนี้คลิกเลือกค่ะ อยากได้สีไหนเลือกเฉดตรงกลางตรงนี้ก่อนนะคะอ่าแล้วหนูก็คลิก ไปที่สีตรงนี้อ่าต้องเลือกสีโทนสีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งพอเลือกโทนสีได้แล้วค่อยกดตกลง พอเรากดตกลงเสร็จรอสักแป๊บนะคะ เครื่องหรือโทรศัพท์เรามันอาจจะช้าหรือยังไงเนี่ยรอมันพักมันก่อน แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรงกลางตรงนี้ อ่าจิ้มตรงกลางนะคะ cursor มันจะเห็นเป็นเทาๆหนูก็พิมพ์ อ่า ร้านกาแฟแนะนำอันนี้ครูทำเรื่องนี้เนาะครูก็เลยใช้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเมาส์ตำแหน่ง move to ย้ายกดซ้ายค้างเราจะวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ของหน้าจอนักเรียน คราวนี้เราอยากจะใส่รูปแบบเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็มาใส่ตรง อี เอฟ เอฟ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อี เอฟ เอฟ แล้วก็เลือกเป็นขอบนะคะ ขอบ อ่าในส่วนของขอบเนี่ยมันก็จะมีให้เราปรับเห็นไหมขอบเนี่ยหนูอยากได้สีแบบไหนขอบหนาแค่ไหนตรงนี้ปรับตัวเองนะคะส่วนสีก็กดไปที่สีแดงตรงนี้ อันนี้คือสีของขอบเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะนักเรียนอยากเลือกสีอะไรนักเรียนก็คลิกเลือกไป กดตกลงอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้คือขอบ เสร็จเรียบร้อยกดตกลงค่ะ คราวนี้ในส่วนของข้อความเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนอยากจะเปลี่ยนสีนักเรียนก็เลือกรูปตัว T สองตัวนี้ก็ได้ T ใหญ่ T เล็กมันจะเขียนว่าเครื่องพิมพ์ตัวอักษรคลิกไปค่ะ เราสามารถที่จะไปเปลี่ยนสีข้างในที่เป็นสีม่วงเนี่ยได้โดยการคลิกไปตรงสีเดิม แล้วก็เปลี่ยนใหม่ กดตกลงแบบนี้นะคะอ่ะพอพอเราไม่อยากใช้หน้าจอเนี้ยนักเรียนก็กดตัวนี้ สมมุติว่ามันเสร็จแล้วสวยแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนก็เซฟวิธีเซฟคือไปที่ไฟล์บันทึกเป็น พี เอส ดี อ่ะถ้าในโทรศัพท์ คุณไม่แน่ใจว่ามันจะให้เราไปเซฟไหนนักเรียนก็กดไปนะคะเซฟแบบนี้ก่อนเนาะพอเสร็จเรียบร้อย ครั้งที่สองนะคะให้เลือกเป็นส่งออกเป็นแล้วเลือกเป็น จี ไอ เอฟ ส่งออกเป็นนะคะคำนี้นะส่งออกเป็นนะคะ แล้วก็เลือก จี ไอ เอฟ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยมันจะให้เรากดบันทึกก็กดบันทึก ถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์มันจะดาวน์โหลดขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะมีปุ่มให้เรากดดาวน์โหลดก่อนแล้วหนูก็ไปหาไฟล์นั้นอ่ะขึ้นมานะคะเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็แคปรูปนี้ส่งครูแล้วก็ไปเปิดไฟล์ภาพที่ที่มันดาวน์โหลดจากในโทรศัพท์แล้วค่ะส่งครูในไลน์ อ่ะจะเป็นแบบนั้นอ่ะภาพแบบนี้ที่มันเสร็จโอเคเนาะลองดูนะคะส่วนภาพขนาดอื่นๆถามว่าทำยังไงก็อย่างปุ่มเนี่ยมันมีสิบปุ่มใช่ไหมนักเรียนก็ใช้ลักษณะการสร้างเหมือนกันโดยการกำหนดขนาดแบบนี้สองร้อยกับห้าสิบก็ทำข้อความตามนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นภาพเป็นปุ่มออกมาใส่พื้นหลังใส่รูปตัวเองแต่ข้อความต้องตามครูทั้งหมด อ่ะก็เซฟตัวปุ่มเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบครั้งเราจะต้องทำภาพจาก photopea ทั้งหมดสิบภาพตามข้อความนี้ ส่วนภาพตรงกลางใช้ขนาดห้าร้อยกับห้าร้อยแล้วเรียนก็ตัดภาพตัวเองตัดออกมาแล้วมันจะมีแต่ภาพไม่มีข้อความอะไรนะคะตรงนี้เนาะจะได้ไฟล์ภาพขึ้นมาอ่ะลองดูนะคะลองลองทำดูนะลูกนะ โอเคนะคะอ่ะคลิปนี้ถ้าสงสัยไงเดี๋ยวหนูก็ค่อยไลน์ถามครูอีกทีนึงเนาะ สวัสดีค่ะ